ค่ะสวัสดีพี่ๆที่ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะไมค์ก็มาพบกันกับ อี พี ที่สิบเจ็ด แล้วนะคะ อี พี ที่สิบเจ็ด นี้นะคะไมค์ก็ได้ไปบูชาแหวนนะคะ รุ่นรวยชนะจนมานะคะ ก็เห็นว่าชื่อดีนะคะ แล้วก็แหวนก็มีทรงที่สวยด้วยนะคะ โดยรุ่นรวยชนะจนนะคะ มีจำนวนการสร้างทั้งหมด ห้าร้อย ลังนะคะ ในหนึ่งลังเนี่ยก็จะเป็นลังลุ้นโชค เอ่อมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด รายการนะคะ ในลังลุ้นโชคนี้นะคะ ไม้ก็ได้ไปปิดมาทั้งหมด สิบ ลุ้นนะคะ ก็เราก็จะเปิดและชมไปด้วยกันเลยว่าเราจะได้รายการไหนบ้างนะคะ โดยลักษณะของเหรียญนะคะ รุ่นนี้นะคะ เอ่อ ก็จะเป็นหน้าหลวงพ่อนะคะ เป็นทรงกลมด้านหน้านะคะ ด้านมีหลวงพ่ออยู่ตรงกลางแหวนเลยนะคะ โดยความพิเศษของแหวนรุ่นนี้เนี่ยคือเป็นฟรีไซส์นะคะก็คือทุกท่านสามารถใส่ได้ ทุกคนเลยนะคะ ในส่วนของลักษณะแหวนนะคะ ก็ด้านข้างจะเป็นไก่นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น นางกวักนะคะ ก็เหมาะมากสำหรับท่านที่ค้าขาย สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราลุ้นในลังเนี่ย มีถึงสามแบบเลยนะคะ จะมีทั้งงานลงยา แล้วก็เป็นงานเพ้นสีเสมือนจริง แล้วก็มีงานสีโฮโลแกรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยดีกว่า ว่าเราจะได้รายการไหน สำหรับแหวนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ยังมีเหลือให้บูชานะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ แล้วก็ไม่ยังไม่รู้ไซส์ของตัวเองก็โทรเข้ามาปรึกษาไม้ได้นะคะ เดี๋ยวไม้ช่วยดูไซส์ให้นะคะ อันนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องสีดำ รุ่นรวยชนะจนนะคะ นี้ให้ดูหน้ากล่องใกล้ๆ มาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าจะได้รายการที่เท่าไหร่ โอ้ ลายเสือแน่นอน เราได้รายการที่สิบสาม อ่าอย่างที่มายบอกนะคะว่า รุ่นนี้เนี่ยจะไม่ใช่ว่ามีแต่ลงยาอย่างเดียวนะคะ มีทั้งเพ้นสีเสมือนจริงด้วยนะคะ นี้รายการที่เราได้รายการที่สิบสามจะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาติน เพ้นสีเสมือนจริง ลงยา เสือ ส้มนะคะ เดี๋ยวเราดูหน้าหลวงพ่อใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นงานเพ้นสีเสมือนจริงนะคะ ลูกค้า เป็นฟรีไซส์นะคะเนี่ยค่ะ ถ้าฟรีไซส์จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังของแหวน ด้านข้าง อย่างที่ไมค์บอกนะคะด้านข้างเป็นไก่นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นนางกวักนะคะลงยา <coughs> เสือส้ม ให้ดูหน้าของพ่อกันอันนี้งานเพ้นสีเสมือนจริงค่ะ รายการแรกก็ได้รายการบนๆแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูค่ะสำหรับรายการที่สิบสามที่เราได้นะคะนี้ก็จะเป็นเลขสี่สี่สองนะคะแล้วก็ด้านหลังของแหวนเออด้านหลังของตัวเลขนะคะจะตอก สัตเอ่ออักษรย่อของแต่ละรายการนะคะอย่างรายการนี้เราได้อัปปาก้าก็จะตอกออ่างไว้ที่ด้านหลังของแหวนแบบนี้นะคะอ่า หมายพยายามจะให้ทุกทุกพี่ๆได้เห็นนะคะเพราะว่าไม่อยากแกะซีลนะคะสี่สี่สองด้านหลังเป็นออ่างแทนด้วยอัปปาก้า พี่ๆท่านไหนที่ชอบนะคะก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันลุ้นที่สองกันเลยดีกว่า ซีลเดิมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะซีลหุ้มมาอย่างดีนะคะ วงที่สอง รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ว้าวลายธงชาติ รายการที่ยี่สิบเจ็ด จะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาลายธงชาตินะคะสำหรับรายการนี้จำนวนการสร้าง หนึ่งพัน วงนะคะ เป็นฟรีไซส์อัปปาก้าซาตินนะคะลงยามาถึงด้านข้างเลยแบบนี้นะคะพี่ แล้วดูใกล้ๆถือว่าสวยอยู่นะคะการลงยา แหวนฟรีไซส์ด้วยนะคะสบายเลยสำหรับพี่ๆที่ นิ้วใหญ่นะคะไม่ต้องไปลุ้นไซส์ด้วย ด้านในยิงเลเซอร์อันนี้เราได้เลข เราได้เลขแปดหนึ่งห้านะคะอัปปาก้านะคะออ่าง เดี๋ยวมาดูด้านหน้าหลวงพ่อ นี้เป็นซาตินลงยานะคะ สวยงามมากๆเราไปต่อกันลุ้นต่อไปกันเลยดีกว่า ลุ้นที่สาม ลุ้นที่เอ่อเราได้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาลายเสือขาวจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน วงนะคะ อันนี้ลงยาลายเสือขาวแบบนี้นะคะ ด้านข้างอันนี้ด้านข้างไก่ ด้านหน้าหลวงพ่อนะคะ อัปปาก้าซาตินลายเสือขาวนะคะ นี่ นางกวัก ก็จะมีวัดห้วยด้วนนะคะเขียนคำว่าวัดห้วยด้วน อันนี้ก็ Luang Pho Phat ฝั่งไก่ก็จะเขียนว่า Luang Pho Phat นะคะเรามาดูว่าเราได้เลขอะไร สำหรับวงนี้น่าจะเป็นเลขเจ็ดหกหกนะคะอัปปาก้าต่อโค้ดออ่าง อ่า จะมาให้ดูการทำฟรีไซส์ของเขานะคะ อย่าไปต่อกันที่วงที่สี่กันต่อเลยนะคะ ถ้าพี่พี่ชอบรายการไหนที่ไมค์แกะนะคะก็แคปหน้าจอหรือจำชื่อรายการที่ไมค์พูดไปนะคะแล้วก็โทรเข้ามาแจ้งไมค์ได้เลยนะ จะขอขยับ รายการนิดนึงนะคะ ก็เปิดมาสามลุ้นแล้วยังได้รายการที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ อืมน่าจะเป็นทองทิพย์ อ่า นี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ มาให้ดูใกล้ๆลงยาสวยมากๆลงยา เขียวแดงน้ำเงินนะคะด้านข้างก็ลงยาแดงน้ำเงินแบบนี้ขอบ ลงยาที่ขอบกระหนกสีน้ำเงินนะคะ เนื้อทองทิพย์มานี้นางกวัก วัดห้วยด้วน อันนี้เราได้ ถ้าทอทหารก็จะเป็นทองทิพย์นะคะอันนี้เลขเก้าห้าศูนย์นะคะ เวลาใส่ไปแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรติดติดขัดขัดเลยนะคะก็คือแบบเหมือนเราใส่แหวนปกติเลยนะคะเนียน ไม่ไม่ได้แบบมีอะไรขูดกับผิวของเรานะคะก็เหมาะ กับท่านที่ชอบแนวฟรีไซส์แบบนี้นะคะอันนี้ก็ เป็นทองทิพย์ลงยาราชาวดีนะคะสวยสวยเหมือนกัน นี่ให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง รุ่นที่ห้านะคะ ลุ้นที่ห้า มาดูกันว่าจะได้รายการไหน ว้าว ได้รายการบนๆนะคะ วงที่ห้านะคะ เราได้รายการที่สิบนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าเพ้นสีเสมือนจริงลงยาแดง จำนวนการสร้าง หนึ่งพัน วงนะคะ จะซูมให้ดูการเพ้นสีของเขาใกล้ๆ เพ้นสีเสมือนจริง ลงยาแดงนะคะ ก็จะเป็นขอบสีดำแบบนี้ งานเพ้นสีแล้วก็ลงยาที่ขอบด้านข้างนะคะ สำหรับวงนี้ เราได้เลขแปดหกเจ็ดนะคะ ถือว่าเป็นเลขเรียงสลับด้วยสวยด้วยนะคะ รายการนี้เราไปต่อกันที่วงต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปลุ้นที่หกนะคะ แบ็คโรเดียม สาม เค ลุ้นที่หก ชึบ ทองทิพย์รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเพ้นสีเสมือนจริงลงยาชมพูนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นเนื้อทองเหลือง เพ้นสีชมพู สำหรับวงนี้ วงนี้เราได้เลขหกสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็ตอกทอทหาร เป็นทองเหลืองนะคะ ด้านใน หกสี่เจ็ดรายการที่สิบแปด งานเพ้นสีเสมือนจริงนะคะ ก็ ถือว่ารุ่นนี้ลูกเล่นเยอะนะคะ มีงานเพ้นสี งานโฮโลแกรม งานลงยานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ลุ้นต่อไปกันเลยนะคะ ก็ ถือว่ายังไม่ซ้ำนะคะ โชคดีมาก ลุ้นที่เจ็ด อันนี้เราได้รายการที่สิบหกนะคะ อันนี้ลงยาเขียว รายการที่สิบหกเนื้อทองเหลืองซาตินเพ้นสีเสมือนจริงลงยาเขียวนะคะจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน วงนะคะ ถือว่าสร้างไม่เยอะนะคะ พี่ๆ สำหรับรายการนี้นะคะเราได้เลขสามแปดเจ็ดนะคะทอทหารก็คือทองเหลืองนะคะ นี่งานทองเหลือง เพ้นสีด้านข้างลงยาน้ำเงินนะคะไก่ลงยาน้ำเงินนางกวักลงยาน้ำเงินแบบนี้นะคะ งานทองเหลืองแล้วก็ด้านหน้าเป็นการเพ้นสีลงยาเขียว อีกทีหนึ่งนะคะ สวยงาม รายการที่สิบหก เดี๋ยวเราไปต่อกันลุ้นต่อไปเลยดีกว่านะคะ ต่อไปลุ้นที่แปดนะคะ ถือว่าได้รายการบนๆมาเยอะอยู่นะคะ ลุ้นที่แปด สวย รายการที่สิบเก้าก็เป็นเนื้อทองเหลืองเพ้นสีเสมือนจริงลงยาธงชาตินะคะจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน วงนะคะ ทองงานทองเหลืองนะคะลงยาลายธงชาติด้านข้าง ลงมาด้านข้างแบบนี้ขอบแดงนะคะลายกระหนกขอบแดง งานเพ้นสีเสมือนจริงก็ดูดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่เหมือนลายธงชาติเท่าไหร่นะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่ไม่ชอบลายธงชาติหนูว่า คือการลงยาของเขาแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ งานทองเหลืองฟรีไซส์ เรามาดูว่าเราจะได้ number อะไร สำหรับวงนี้เราได้เลขห้าแปดสองนะคะทอทหารทองเหลือง ด้านบนต่อคำว่าพัดนะคะยัน นี่ให้ดูด้านหน้างานเพ้นสีเสมือนจริงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันลุ้นที่เก้ากันเลยดีกว่า ลุ้นที่เก้า รายการที่สี่สิบเจ็ด รายการสุดท้ายเลย ว้าวสวยนะคะเนี่ย รายการที่สี่สิบเจ็ดเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาฟ้าแดงเขียวจำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อยวงนะคะสำหรับวงนี้นะคะหมายได้เลขหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ งานทองเหลือง เอองานทองทิพย์ค่ะขอโทษนี้เป็นงานทองทิพย์นะคะ ลงยาฟ้า ลงยาฟ้าขอบลงยาแดงนะคะแล้วก็ลงยาเขียวที่ไก่และ นางกวักแบบนี้ ถือว่าเป็นรายการอีกหนึ่งรายการที่สวยเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวไปต่อกันที่ รายการสุดท้ายกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไร มาหลวงพ่อ นี้เราได้รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นเนื้อทองเหลืองเพ้นสีเสมือนจริงลงยาแดงนะคะ จำนวนการสร้าง หนึ่งพัน วงนะคะ งานเพ้นสีเสมือนจริงลงยาแดงขอบดำแบบนี้เลย สวยๆสำหรับวงนี้นะคะเลขสี่เจ็ดเก้านะคะ เห็นเลขกันชัดๆเลย สำหรับวงนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็ทักเข้ามาหาไม้ได้เลยนะคะ แจ้งรายการหรือแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับสิบลุ้นนะคะที่เราได้ไปปิดมาก็ถือว่าได้รายการบนๆมาได้หลายรายการเลยนะคะลูกค้า ไม้เทียบงานให้ดู อันนี้เป็นงานเพ้นสีเสมือนจริงกับงานลงยานะคะก็สวยคนละแบบนะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ สวยมากๆก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีลูกเล่นให้เราได้ลุ้นกันเยอะอยู่นะคะท่านใดนะคะที่สนใจจะบูชาแหวนรุ่นนี้นะคะก็ทักเข้ามาหาไม้ได้เลยสำหรับพระเครื่องรุ่นอื่นๆนะคะที่เราได้รีวิวไปถ้าท่านใดสนใจนะคะยังมีเหลือให้บูชาอยู่นะคะก็ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ
สำหรับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ